สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me นะคะ รายการพูดคุยที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวและบุคคลในแง่มุมที่แตกต่างนะคะ วันนี้ขอเกาะกระแสวัยรุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นกำลังนิยมแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่จะเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยซักถามนะคะ โดยที่ไม่รู้จักหน้าตากันนะคะ แอปพลิเคชันนี้จริงๆแล้วได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ ในช่วงตั้งแต่มีการก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หรือว่า สี่ ปีที่แล้วนะคะ โดยผู้ใช้นั้นนะคะ เกินประมาณ ห้าร้อย ล้านคนภายใน ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในบ้านเรานั้นเริ่มมีกระแสการเล่น Ask.fm เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คำถามก็คือว่า ทำไมกลุ่มวัยรุ่น ทำไมเด็กๆ ถึงสนุกสนาน ถึงชอบที่จะมีการเข้าไปตั้งคำถาม แล้วก็ตอบคำถามกับคนที่ไม่รู้จักนะคะ วันนี้กรุณา Talk to me จะพูดคุยกับกลุ่มวัยรุ่น ตัวแทนของผู้ที่ใช้ Ask.fm ในเรื่องนี้สักครู่ติดตามค่ะ วันนี้กรุณา Talk to me อยู่กับสาวกของแอปพลิเคชันที่กำลังฮิตในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ Ask.fm ท่านแรกนะคะน้องศฐาชัยมงคลทรัพย์ หรือว่าน้องเจเจ แต่ว่าน้องเจเจให้พี่เรียกว่า Crazy J นะคะ หรือว่าเจผู้บ้าคลั่งนะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่สองนะคะน้องปุณยาพรธีรชาติหรือว่าน้องพรีมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เชิญมาทั้งสองคนเลยเนี่ย เพราะว่าทราบว่าเป็นสาวก ตัวจริงของ Ask.fm มันคืออะไรคะ เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ พี่หรืออาหรือป้าก็ไม่ทราบนะคะ
ครับผม
พี่
<laughs> ก็
<laughs> มันคืออะไรคะ
มันเป็นแอปที่ไว้ถาม
ถาม
ถามอะไรทั่วไปอะครับเสร็จแล้ว คือถ้าเอาต้นๆเลยอ่ะมันสร้างมาเพื่อถาม ถามว่าอะไรทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ของต่างของต่างประเทศแต่ว่าพอมันมาอยู่ในไทยปุ๊บวัยรุ่นไทยเอามาประยุกต์ใช้ใหม่กลายเป็นการด่า
อืม อ่า
กรรมกรรมกรรมจากปกติเป็นแอปดีๆครับเป็นถามครับวัยรุ่นไทยเอามาประยุกต์ใช้เพราะว่ามันไม่รู้ว่าใครเป็นคนถาม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอามาด่ากันเอามาแกล้งกันเอามาจีบกันเอามาถามอะไรที่แบบ เราไม่เสียหายอ่ะคือไม่รู้ไม่
เพราะ
คือเขา
เห็น
ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครใช่
ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ใช่
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเราไม่เห็นชื่อเรา
งี้อย่างนี้เมื่อสักครู่ก่อนที่คุณอาจะเข้ามาคุยกับหนูในรายการนี้นะคะ ก็ไปเปิดไอ้ไอ้ แอปพลิเคชันอันนี้แล้วก็เข้าไปดูในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถามคำถามนี้น้องพรีมอย่างเช่นประเทศอะไรที่คุณอยากจะไปเที่ยวมากที่สุดนะคะอาหารอะไรที่คุณชอบหรือว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงของอะไรก็ตามแต่มาพอเป็นบ้านเราน้อง Crazy J บอกว่ามาเป็นเรื่องของการ
เกรียนใส่กันมากกว่า
เกรียนเกรียนแปลว่าอะไรคะ
เกรียนเกรียนเลยเนอะ เกรียนแบบกวนใส่กัน
กวนกันกวนกัน
ด่ากัน
ใช่ด่า
ด่าแบบเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ทำไมน้องพรีมถึงชอบคะ
ก็คือแบบสมมติเวลาเราอยากจะถามใครอะค่ะ
อ่ะ
แล้วเราไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเป็นใครอะเราก็จะถามเขาแบบสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เอาไว้ถามกัน
ถามอะไรบ้างคะน้องพรีม
ก็ถามแบบประมาณว่าเออเนี่ยอายุเท่าไหร่หรออะไรเงี้ยมีแฟนยังเราอยากรู้จักอะคุยได้ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้าสมมติว่าเรารู้จักกันแล้วเขารู้ว่าเราเป็นใครเราไปถามเขาว่าเฮ้ยมีแฟนยังอะอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าเราจะจีบเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วถามคนไม่รู้จักนี่ปลอดภัยกว่า
ก็ถามคนที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะค่ะแต่เรารู้จักเขา
ฮะ เอางี้เล่าพี่ฟังก่อนว่ามันเข้าไปเข้าไปเริ่มเล่นได้ยังไง
เข้าไปเริ่มเล่นได้ยังไงครับก็คือปกติผมเล่นอยู่แล้วเพราะว่าปกติก็ติดโซเชียลทุกอย่างอยู่แล้วก็
อืม ติดโซเชียลคือ Facebook
Facebook
Twitter
Instagram Twitter yes
Instagram มีอะไรอีก
ติดทุกอย่างเลยใช่แล้ว
ทุกอย่างเลย เอาเวลาที่ไหนเรียนคะเนี่ย
มีก็ เวลาเรียนไม่เล่นครับเวลาเรียนไม่เล่น
<laughs>
<laughs> ครับผมก็เล่นปกติเสร็จแล้ว Ask A ask.fm ตัวเนี้ยมันเข้ามาเมื่อสี่ปีที่แล้วที่พี่บอกแต่ว่าผมเล่นเมื่อปีที่แล้วเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วมันยังไม่กระจายในไทยก็คือ
อืม ใช่ อืม
เด็กไทยยังไม่เล่นกัน
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแอปที่แบบไม่ดังอย่างนี้เสร็จแล้วเมื่อ
อืม
ไม่กี่ประมาณ
สองเดือนประมาณสองเดือนที่ผ่านมา
สองเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมที่มันฮิต
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆเลยเนี่ย
ใช่ก็เด็กไทยเริ่ม แคป ไอ ดี ของตัวเองลงไอ Instagram กับใน Facebook
อืม
ทำให้ไอ ask.fm ตัวเนี้ยมัน
ดังขึ้นมา
กระจายขึ้นมา
อืม
กระจายขึ้นมาแบบทั่วเสร็จแล้ว มันก็อยากเล่นเห็นคนนู้นโพสต์เห็นคนนี้โพสต์เลื่อนไปกี่โพสต์กี่โพสต์กี่โพสต์สิบโพสต์จะมีสักเก้าโพสต์ ก็อยากเล่นตามคนรุ่นไทยก็เป็นเด็กตามกระแสอยู่แล้วครับเพื่อนเพื่อนทำอะไรก็จะทำตาม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทำอย่างนี้อยู่แล้ว
ถามน้องพรีมว่าเข้าไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราเข้าไปตั้งคำถามนะคะแล้วก็จะมีคนที่มาตอบทีนี้เราก็จะเลือกได้ใช่ไหมคะว่าเราจะให้ใครมาตอบหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากให้ใครมาตอบก็จะเลือกได้ว่าจะเป็นใครเป็นใครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะถามใครเนี่ยเราก็กดเข้าไปในไอดีของเขาเราก็ถามเขาแต่ว่าถ้าสมมติเขาถามถามเรามาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตอบหรือไม่ตอบใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเราถามเขาไปเขาก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าเขาจะตอบเราหรือว่าเขาจะไม่ตอบเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ที่น้องพรีม ถามหรือว่าตอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของมีแฟนหรือยัง
ใช่คือหนูหนูจะตอบหมดทุกคำถามอะค่ะถ้าเขาถามมาถามกวนๆมาหนูก็ตอบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาด่ามาค่ะ
ความสนุกมันอยู่ที่ไหนฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เขามาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีก็เขาด่ามาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เฮ้ยเป็นใครอะมาด่าเรา เราก็เออก็ด่ากลับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร
อ่า นี่สนุกเลย
นี่สนุก
ผมป้านึกไม่ออกเลย ป้าไกลมากเอาอย่างนี้เมื่อกี้เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องเรื่องนี้กันใหม่นะแต่ว่าอยากจะถามเรื่องของ ความ เรียกว่าอะไรอะใช้เวลาของเด็กๆของวัยรุ่นกับโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นอะไรนะน้องน้องเจใช้
Instagram
Facebook
Instagram Facebook Twitter
Facebook เออ
Twitter
นะคะ ask.fm
yes
เราคิดว่ามันกินเวลาเราไปเยอะไหมแล้วก็เวลาผู้ใหญ่เขามองว่าเออวันๆไม่ทำอะไรเลยตื่นมาก็ดูไลน์ตื่นมาก็อ่าน Facebook ตื่นมาทำนู่นทำนี่คิดยังไงเวลาผู้ใหญ่มองเงี้ย
ก็
แล้วมีไอ้นี่เข้ามาอีก
เสียเวลาไปประมาณครึ่งวันในการเล่นพวกเนี้ยค่ะ
เงียบเลย อ่า อ่ะน้องพรีมลองเล่าให้พี่ฟังตื่นมาทำอะไรบ้าง
ตื่นมาจับโทรศัพท์เลยค่ะชาร์จแบตไว้หัวเตียงตื่นมาจับโทรศัพท์เล่นไลน์ไลน์อย่างแรกใครทักเรามาบ้างอะตอบ
จับโทรศัพท์ อ่า ค่ะ อืม
สักพักก็ ไอ จี instagram
อืม
ค่ะดูรูปอัพรูปตอนตื่นประมาณเก้าโมงลุกจากเตียงประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ
ค่ะ
เล่นก่อนแล้วค่อยลงไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม ถ้าไม่ไปโรงเรียนหรือว่าช่วงไหนปิดเทอมก็จะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับโซเชียล
ใช่ค่ะโทรศัพท์
โทรศัพท์
อืม เครียดไหมฮะ หรือสนุก
ถ้า ถ้า
ก็มันก็เพลินดีอะค่ะ
มันมันทำให้
มันเพลินเนาะ
ใช่
เราจากว่างๆเราก็มีอะไรทำมากขึ้นก็ดีกว่าเราไปทำอะไรที่มันไม่ดี
อืม
เราก็ยังอยู่แค่ในโซเชียลเราไม่ได้ไปอะไรกับคนข้างนอกแล้วก็ไม่ยุ่งอะไรกับไม่ดีครับ
อืม
ก็ถ้าถามว่าเสียเวลาไหมผมก็ว่า คือมันเป็นการคลายเครียดได้อย่างหนึ่งถ้าเราเครียดจากการเรียน
อืม
เครียดจากอ่าสมมุติเราทะเลาะกับคนในครอบครัวเรามาอยู่ในโลกของโซเชียล
อืม ค่ะ
เราโพสต์ status ว่า
อืม
ทะเลาะกับครอบครัวมาว่ะ
อืม
เรายังมีเพื่อน
มีที่ระบาย
มีที่ระบายมีคนในโซเชียลยังมีผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเรามา
อืม
เพาะมาช่วยเราเสมอครับอย่างสมมุติถ้าแบบ วันใดวันหนึ่งอย่างเงี้ยผมเกรดตกอ่ะเทอมนั้นผมเกรดตก
ค่ะ ค่ะ
ผมก็โพสต์ว่าเฮ้ยเกรดตกว่ะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเป็นพ่อแม่เป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าอะไรต่างๆก็จะทักมาครับว่า
คอยปลอบอะไร
อืม ทำไม
อื
อย่างเงี้ย
ทำไมทำไมเกรดตกไปทำอะไรมาเขาก็จะให้แนะนำให้ให้คำแนะนำอะครับ
ม ค่ะน้องพีมเหรอคะ เหมือนกันหรือเปล่าประสบการณ์ของการใช้โซเชียลมีเดีย
ค่ะส่วนใหญ่ก็เอาไว้ระบายหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ยเวลาเหงาไม่มีใครคุยทะเลาะกับใครก็โพสต์โพสต์ไปเขาก็จะมาถามว่าเป็นไรใจเย็นๆนะอะไรเงี้ยอืมค่ะ
อืม หรือว่าเราไม่คุยกับคนเออตอนนี้ขึ้นรถไฟฟ้าก็จะเห็นคนก้มก้มก้มนะ
อ่า
นั่งอยู่ร้านอาหารก็เห็นก้ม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 ลองนับดูนะสิบคนจะมีคนก้มสักหกเจ็ดคนแปดคนเก้าคน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
รู้สึกว่าเอ๊ะเราเกิดมาในยุคที่มันเกินไปหรือเปล่าสำหรับอะไรที่มัน
ติดโทรศัพท์เพลินไป
เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเยอะขนาดนี้
แบบบางทีก้มจนแบบไม่ได้คุยกับคนรอบข้างรอบตัวอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ครับที่ที่เขาบอกกันว่าจับมือถือมากกว่าจับมือคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นงั้นจริงใช่ไหม
สมัยใหม่ ใช่เป็นจริงครับ
ใช่ค่ะจริง
แล้วเวลาคนพูดแล้วเรารู้สึกไหมว่าอยากจะวางมือถือแล้วก็ไป
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่
<laughs> ไม่รู้สึก
เรามือถือก็เหมือนกับแฟนคนหนึ่งครับที่แบบใช้ชีวิตร่วมกันอย่างนี้แบบตื่นมาตื่นมาปุ๊บถ่ายอุ๊ยตื่นแล้วนะกินข้าวถ่ายรูปเรากินอันนี้ที่ไหน
เออ
เราไปโรงเรียนก็ถ่ายอยู่บนรถกำลังไปโรงเรียนกลับบ้านมาเปลี่ยนชุดไปเที่ยวไหนถ่ายทุกอย่างทุกอย่าง
อืม เมื่อกี้
รู้หมด
พี่ก็เลยจะถามต่อเมื่อสักครู่น้องเจบอกว่าอย่างไอ้ ask.fm เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาตั้งคำถามกันเนี่ยเขาจะเป็นการตั้งคำถามในเรื่องที่ ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการพูดคุยในเรื่องที่เราเอานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นหรือยังนะคะแล้วก็จะมีคนเข้ามาตอบว่าเคยอ่านแล้วสนุกมากดูหนังเรื่องนั้นหรือยังนะกัปตันอเมริกาใช่ไหมคะแล้วก็เออสนุกมากหรือว่าคุยเรื่องอะไรที่มันอาจจะทำให้เราเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแต่ว่าพอมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยเราไปไปเกรียนกันเป็นเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมองยังไงฮะเวลาเราเราเราคุยเรื่อง เรื่องที่แบบเกรียนเกรียนกันอย่างเดียวเนี่ย
อ่า ผมก็ รู้สึกว่าบางครั้งก็รู้สึกดีกับคำถามที่ดีกับเราแต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกไม่ดีกับคำถามที่แบบบางครั้งก็ให้ร้ายเราในนั้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด
อืม ค่ะ
สมมติเขาบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งมากอะไรประมาณนี้แบบ พูดอะไรไม่ดีใส่เราอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีนิดนึงว่าเฮ้ย
อืม
คือเราไปทำอะไรให้ใครอะไรประมาณนี้ครับก็
อืม
อืมถ้าถามว่าเล่นเล่นไปแล้วได้อะไร เล่นไปแล้ว
เออเล่นไปแล้วได้เลย
มันก็จะได้แบบบางครั้งมันก็เหมือนกับเป็นกระจกให้เราด้วย
อ่า
สมมติบางคน
เขามองเรายังไงอะไรเงี้ย
เขาแบบเขาไม่ชอบเราเราอาจจะทำแบบขี้เก๊กอะไรอย่างนี้เขาจะมาถาม
อ๋อ อืม
ขี้เก๊กมากเหรอวะคิดว่าตัวเองหล่อเหรออะไรประมาณนี้ครับมันเป็นเหมือนกับกระจกให้เราอันนั้นก็เรื่องหนึ่งเสร็จแล้วแอปเนี้ยมันยังเอ่อ
อืม
บางครั้งก็คลายเครียดอย่างเช่นคำถามบางคำถามอ่ะมันก็จะ ตรงกับเราซึ่งเราไม่รู้ว่า
เช่นอะไรบ้าง
เราเป็นอย่างนั้นนะสมมติแบบเฮ้ยเวลาเดิน เวลาเดินทำไมนายชอบยืดคอ เราแบบ
เขาไม่เคยเจอเราเขารู้ได้ไง
อ่าสมมติแบบเป็นเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนที่โรงเรียนอย่างนี้เราไม่รู้จักอะไรอย่างนี้แล้วแบบเอ่อ ถ้าเล่นเราเครียดอะผมก็ผมก็คงไม่เล่นหรอกครับเพราะว่า ผมเล่นทุกวันเนี้ยที่เล่นเพราะว่ามันมีความสุขผมมีความสุขกับมันผมเลยเล่นครับผม
อืม อืมน้องพรีมคิดยังไงฮะว่าเวลาเอามาเล่นในบ้านเราแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเล่นกันจริงๆมันจะไม่ค่อยมีเรื่องของความรู้อะไรเข้ามาสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสาระวัยรุ่นไทยเล่นอย่างอาร์คเนี้ยจะแบบไม่ค่อยถามมามีสาระกันนะคะส่วนใหญ่ก็ ด่า <laughs> ที่อย่างที่หนูเจออะด่าโดนด่าก็เฮ้ยเป็นใครอะทำไมมาด่าเราอะไรเงี้ยบางทีก็เล่นไปด้วย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่คือแต่ว่ามันก็หลังๆมาค่ะจะจะเริ่มมีด่าแต่ว่าแรกๆก็จะคุยกันดีๆแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนอกจากเขาจะกดเปิดชื่อว่าเออเขาเป็นใครนะ
อืม
ใช่ค่ะ บางทีเราก็รู้ว่าเอ้ยไอคนนี้มันไม่ชอบเราคนชอบเรามันเยอะไหมคนไม่ชอบเราเกลียดเราอย่างเงี้ยมัน
อืม
เยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอปกติเขามองเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเองว่าในสายตาคนอื่นอะเราเป็นคนอย่างนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ให้วัดนะระหว่าง Facebook instagram กับ Ask เนี่ยชอบอะไรมากที่สุด
ผมถ้าส่วนตัวนะครับชอบชอบ Facebook
อืม
เพราะว่า มันมันทำอะไรได้หลายๆอย่างครับเช่นอาร์คอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่ข้อความ อย่างถ้าจะเป็นเฟซอย่างเงี้ยได้ทั้งข้อความได้ทั้งรูปได้ทั้งวิดีโอใช่แต่แล้ว
ภาพด้วย อืม
ไอ จี อย่างเงี้ยก็จะได้แค่ รูปกับวิดีโอข้อความก็ไม่ได้ผมเลยเลือกเฟซเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเฟซมีมานานที่สุดแล้วเฟซคนเล่นเยอะที่สุด
ค่ะ
ครับผมก็เลยเลือกเล่นเฟซเพราะว่าอย่าง Ask อย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่เล่น Ask ก็มีถามว่ามีไหมมีไหมก็มีเยอะนะครับแต่ว่าไม่ทุกคนแต่ว่าเพื่อนส่วนใหญ่อะทุกคนเล่นเฟซหมดเลย
อืม อืม
แล้วสมมติถ้าจะ contact อะไรพวกเนี้ยผมจะ contact ผ่านเฟซมันง่ายกว่ามันยังมีหลักฐานว่าเป็นข้อความแต่ Ask
อื ม
คือถามปุ๊บแล้วจบกว่าจะหาต้องเลื่อนลงไปข้างล่างครับผม
น้องพรีมเหรอคะ
ของหนูเป็น Twitter ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะแบบระบายเอาไว้ระบายอะไรเงี้ยมีอะไรก็พิมพ์แบบโพสต์ติดต่อกันโพสต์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 อย่างเดียวเลยใช่ค่ะแบบเราคิดอะไรเราก็รู้สึกอะไรก็ทวิตไปก็มีรูปบ้างวิดีโอบ้างเราก็สามารถแชร์ได้เหมือนกันนะคะอย่าง
อืม
Facebook ตอนแรกก็เล่นนะคะสักพักมัน เริ่มมันเริ่มค้างในโทรศัพท์ก็เลยเปลี่ยนดีกว่าไม่เล่นละเล่น Twitter แทน
อืมอืม
ตอนแรกก็เล่นทวิตไม่เป็นพอมาเล่นก็ติดนะคะ
ค่ะ
เปิด เปิดทุกวันเปิดทั้งวันทำอะไรก็เปิดเรียนก็เปิดจะอ่านหนังสือยังแบบทวิต
ค่ะ
จับมาจะมาเล่นนะคะติดเยอะกว่าอาร์คอย่างอาร์คก็เพิ่งมาเริ่มเล่นสักพักหนึ่งอะค่ะ อาร์คมันก็แค่ถามในสิ่งที่เราอยากรู้แต่เราไม่กล้าที่จะถามเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะแต่ว่าทวิตนี่คือเราอยากเป็นอยากทำอะไรก็โพสต์ไปเลยทวิตไป
แล้วเคยได้เพื่อนสนิทเพื่อนดีๆหรือว่าแฟนผ่านพวกแอปพลิเคชันพวกนี้ไหมคะ
ถ้าเพื่อนก็มีอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนอะไรอย่างงี้ก็ไม่ ไม่ก็มี
ก็ บ่อย บ่อยครับเพราะว่า โรงเรียนเป็นโรงเรียนชายล้วน
อืม
แล้วเราก็แบบ อยากมีใครสักคนอะอยากดูแลอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ Facebook อ่ะหาใครน่ารักก็ทักไปชื่ออะไรอะอะไรประมาณเนี้ยครับเพื่อนเพื่อนได้จากเฟซเยอะไหมเยอะมากๆครับเยอะกว่าชีวิตจริงอะเพื่อนในเพื่อนในโซเชียลครับ
อืม แล้วมันมันยังไงคือคนบางคนถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างอย่างรุ่นของพี่เนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่เป็นเอ่อของจริงเนี่ย นะคะมันอาจจะมั่นคงยั่งยืนหรือว่าแท้กว่ามากกว่าเพื่อนที่อยู่ในโลกออนไลน์เด็กๆมองเรื่องนี้ยังไง
บางทีในชีวิตจริงเราเราอยู่กับเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอะจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับเราถ้าเราไม่สนิทกันจริงๆความเห็นแก่ตัวมันเหมือนมันมีเยอะอะค่ะแต่ละคนแต่บางทีเราคุยในในพวก network อะไรเงี้ยเราสบายใจเราเออเราคุยกันแค่เนี้ยเราไม่ได้จริงจังมากแต่คือเราสบายใจที่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างคนที่เจอหน้ากันทุกวันอย่างเงี้ยบางคนตีหน้ากากใส่กันเสแสร้งใส่กันอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่สบายใจใช่ค่ะ เพื่อนก็ในโซเชียลก็เยอะ ถ้าชีวิตจริงก็ต้องเลือกเลือกดีๆถ้าจะคบแบบจริงจังสักคนหนึ่งเพื่อนอะไรเงี้ย
อืมแต่น้องเจนี่เพื่อนในโลกออนไลน์เยอะกว่า
เยอะมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมมติเพื่อนในชีวิตจริงเรารู้จักกันแล้วถ้า เราไม่ชอบอะไรเขาอย่างเงี้ยมันยากที่เราจะแบบ เลิกคบกันแต่ในเฟซอย่างเงี้ยถ้าเราไม่พอใจอะไรใครเราสามารถกดปุ่มบล็อก
อืม
คือเขาจะไม่สามารถติดต่อกับเราได้อีกเลยแล้วก็ถ้าถามว่าการโกงการอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติแบบจะขายของเพื่อนขายเพื่อนไอ้ยแบบขายของปกติทั่วไปชีวิตจริง
อืม อืม
มันรู้จักไงรู้จักเราเห็นหน้าเรารู้จักเรารู้ชื่อจริงมันนามสกุลมันรู้รู้บ้านรู้ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นโซเชียลอย่างเงี้ยเราโอนตังค์ให้เขาสมมติซื้อของเราโอนตังค์ให้เขาเราไม่รู้อะไรเขาเลย
อืม ค่ะ
เขาสามารถที่จะแบบหายไปจากเราได้ภายในแป๊บเดียวครับในพริบตาเขาก็สามารถหายตัวไปได้เลยครับ
แสดงว่าต่อไปชีวิตเราอาจจะไม่ต้องคนต้องการคนรอบข้างแล้ว
อืมถ้าถามว่าต้องการไหมก็ต้องการครับแต่ว่า ถ้าถามว่าคือโซเชียลมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นครอบครัวเล็กๆ
อืม
แต่ว่าชีวิตจริงคือครอบครัวใหญ่ๆ
อืม
คือ ถามแค่นี้ดีกว่าสมมติว่าถ้าเราไม่มีครอบครัวใหญ่ๆตั้งแต่เด็กๆเราจะมา รู้จักกับครอบครัวเล็กๆได้ไหม
อืม
ถ้าเราไม่มีแบบพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เราอยู่กับโซเชียลตั้งแต่เด็กๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม แบ่งเวลายังไงคะน้องพรีมสำหรับเรื่องของการเล่นโซเชียลกับ การเรียน
มัน เหมือนมันเข้าด้วยกันนะรวมเข้าด้วยกันนะคะอย่างเวลาเรียนอย่างเงี้ยบางทีว่างบางทีอะไรก็หยิบมาโทรศัพท์หยิบหยิบขึ้นมาละเหมือนมันชินนะเป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้วอะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมันจริงจังจริงๆแบบสอบอย่างเงี้ยก็คือต้องวางถ้าสมมติว่ารู้ว่าเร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 าวางไม่ได้แน่ๆแล้วก็คือตัดปัญหาปิดโทรศัพท์ฝากแม่ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะแบบบางทีมันวางไว้ข้างๆอย่างเงี้ยเราตาเราจะเอ้ยหยิบขึ้นมาต่อแล้วก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือ ค่ะแบ่งเวลาก็ ส่วนใหญ่ก็เล่นทุกเวลา <laughs> ที่ที่แบบว่างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คุยกับใครอยู่ก็หยิบขึ้นมาโทรศัพท์
อืม
ค่ะ
ครับผมก็
น้องเจล่ะฮะ
ถ้าแบ่งเวลาคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนผมเด็กๆติดคอม
อืม
แต่ก่อนเนี่ยยังไม่ใช้ iPhone เอ่อติดคอมก็คือเล่นเกมเล่นโซเชียลนั่นแหละพวกอันนี้ก็เกรดต่ำลงมาเพราะว่าเล่น
อืม
เล่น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 
เล่นเยอะใช่ไหม
แล้วก็พอขึ้นมามัธยมต้นก็เริ่มใช้โซเชียลเป็นประโยชน์มีการติวกันผ่าน Skype
อืม
มีเพื่อนที่เก่งกว่ามาติวผ่าน Skype ให้
อ๋อค่ะอันนี้ก็คือใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะค่ะ
อ่าอันนี้คือประโยชน์ประโยชน์ของโซเชียลนะครับคือประโยชน์ของโซเชียลมันมีเยอะแหละแต่เราใช้เราไม่รู้ว่าประโยชน์มันมีตรงไหนมั่ง
อืม
อย่าง Skype อ่าอย่างอย่าง Facebook อย่างเงี้ยเราโพสต์รูปเราเฉลยแบบฝึกหัดเพื่อนเฉลยอ่ะครูครูแบบครูสอนไม่ทันใกล้สอบแล้วครูสอนไม่ทันครูก็โพสต์อ่ะฝากเอาไปแชร์ต่อนะก็จะมีเฉลยมาให้เราก็มาอ่าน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 แล้วก็
ค่ะ
โซเชียลอ่ะยังให้ความรู้เพิ่มเติมที่โรงเรียนไม่รู้อีก
ค่ะ
เช่นเอ่อ สมมติ ชั้นนั้นโรงเรียนเรามีสอนแค่เรื่องหนึ่งสองสาม
อ่า
เสร็จแล้วเราก็แบบ มันแค่มีแค่หนึ่งสองสามหรอถ้าสมมติเราต้องไปแข่งกับข้างนอกเราต้องรู้ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เราก็มาหาในโซเชียลได้หกเจ็ดแปดเก้าสิบเราก็ยังมาเจอคือในโซเชียลอะครับ Google หาได้ทุกอย่าง
อืม
ก็เหมือนกับ เป็นเหมือนครูคนหนึ่ง
อืม
ครับผม
กลับมาที่โปรแกรม Ask นะคะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่า คนเล่นที่ที่เอาจริงเอาจังทั้งคู่เลยสำหรับโปรแกรมนี้พี่ขอดูโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอยู่ไหมฮะ
อ่าได้ครับ
ได้ค่ะ
ขอเปิดนิดหนึ่ง คุยอะไรอยู่ฮะก่อนมารายการ
เล่นทุกอย่างเลย
เล่นทุกอย่าง
โพสไอโพสไอจี
เอาเอาโปรแกรมโปรแกรม Ask แล้วกัน
อ่าครับผม
สงสัยต้องไปเล่นบ้างแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวรอรอโหลดแป๊บนึงครับ ครับผม
อ่า เจเทลหนึ่งหนึ่งป่ะมาเด้ เฮ้ยหล่อว่าไงคนสวย โย่ รุ่นป้านี่อ่านไม่รู้เรื่องแล้วนะคะอันนี้เป็นภาษาวัยรุ่นมากๆเลย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ขออภัยนะที่ต้องอ่าน อ๋อ เข้าใจละ ก็คือการคุย
ครับผม
ระบายกันนะของน้องพรีมนะคะ
ใช่ใช่
อืม
ผมไม่กาก กากนี่ <laughs> กากกับเกลียนนี่มันต่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่
คุณเหมือนกันจ้าอ๋อ แต่ว่าที่มันน่าแปลกใจที่ที่เอ่อพี่พยายามจะถามแต่ตอนต้นเนี่ยคือการคุยกับคน ซึ่ง เราไม่รู้จักแล้วก็ไปตอบคำถามกับคนที่เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครเนี่ยทำไมมันถึงกลายเป็นความสนุกได้
เพราะว่า เพราะมันไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
มันสนุกไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะมันไม่รู้เป็นใครเลยสนุก
ใช่
เราเกรียนได้เราเกรียนใส่เขาได้เราอยาก
คือเต็ม
ใช่
ถามอะไรเต็มที่เพราะเขาไม่รู้ว่าเรา
ที่เป็นตัวของตัวเองได้เลย
ใช่
เป็นใคร
อ่า
ถ้าสมมติเขารู้นี่เราต้องแบบบางทีเราต้องแบบ ต้องเออใช่ค่ะ
เกรงใจ แล้วที่เราไม่รู้ว่าเอ้ยที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ย
อืม
สมมติอ่ะสมมติผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งชอบมานานแล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความกล้า
อ่า
เขาดังมากเขาสวยมากเขาเป็นดาวโรงเรียน
อ่าอ่า อ่า
แล้วแบบเฮ้ยทำไงดีวะไม่กล้าคุย add add ไปปุ๊บ
อ๋อ
เฮ้ยแบบ เราชอบเธอว่ะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะถามต่อมาว่าเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยไปเรื่อยๆครับมันก็มันก็ยังทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นที่จะคุย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
คือไร้ตัวตนนะคะเพราะนั้นจะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ใช่
คะคิดว่ามันจะดังอีกนานไหมฮะอาร์คเนี่ย
ถ้าถามว่านานไหม
มันถูกจริตกับคนไทยถูกจริตกับวัยรุ่นไทยไหมคะ
ส่วนใหญ่ แต่ก็มีหลายคนที่ลบแอปไปเลยนะคะแบบ
ใช่เพราะว่าบางคนบางคนเครียดบางคนจริงจังกับแอปครับผมก็มีโพสต์ในพันทิปหลายๆโพสต์บอกว่า
รับไม่ได้บางโดนด่า ใช่ค่ะ
อืม
แอปเนี้ยบางครั้งอ่ะมันไม่ยุติธรรมมันไม่อะไรอย่างนี้แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้คนเพราะว่าอย่างดาราอย่างเงี้ยดาราบางคนโดนด่า
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วมีแฟนคลับเข้าไปอ่านอ้าว
อ่า เราไม่รู้ด้วยว่าคนด่าเป็นใครใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนี้เหรอใช่ใช่ไม่รู้เป็นคนด่าเป็นใครแล้วก็พันทิปเขาเหมือนกับเป็นกระแสเหมือนกับมีกระแสออกมาว่าเขาจะเฉลย คนถามแล้วแต่ก็จะเฉลยเมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้เฉลยเพราะว่าถ้าเฉลยปุ๊บ
อืม
เรื่องเดือดร้อนก็จะตามมา
อืม
เช่นกันเพราะว่าแบบสมมติคนนู้นเคยไปก่อเรื่องไว้อย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง ครับผม
มันก็มีดาบสองคมอยู่นะคะมันก็มีเหลืออีกด้านหนึ่งใช่ไหมมีอีกแง่มุมหนึ่งน้องพรีมล่ะคะ
ใช่ ใช่
คิดว่ามันจะอยู่อีกนานไหม
ก็คง
ไม่รู้พี่เข้าไปเล่นแล้วมันคงจะหายไป
มันก็คงอยู่อีกสักพักเนื้อะค่ะเพราะส่วนใหญ่บางคนก็ยังไม่ได้เล่นแต่พอเห็นเพื่อนเล่นก็จะเข้ามาเล่นเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
ค่ะมันก็แต่บางคนอย่างเงี้ยรับไม่ได้ลบแอปลบแอปคือหนีไปเลยโดนด่าโดนอะไรบ้างตัดปัญหาหนีบางคนโดนเละเลยค่ะแบบ ด่านู่นด่านี่แล้วคือเราเราจะไปด่าเขากลับก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเราต้องการจะคุยกับจริงจังเฮ้ยมาด่าเราทำไมเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่อยากจะถามทั้งสองคนเลย ว่าเราคิดว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียเยอะไปหรือเปล่า แล้วก็ใช้ในทางที่อาจจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์มากไปหรือเปล่า น้องพริมก่อนค่ะ
อ่า
ก็ใช้มากเกินไปในระดับหนึ่งอะค่ะแบบใช้เกินไปจน ไม่เห็นหัวคนรอบข้างว่าเขาทำอะไรกันบ้างบางทีก็ทำให้เป็นอันตรายต่อเราอย่างเงี้ยอย่างข่าวที่กดโทรศัพท์จนโดนรถรถชนบ้างโดนรถไฟชนบ้าง
อืม
ค่ะก็แต่ประโยชน์มันก็มีเยอะค่ะโทรศัพท์ในการใช้ในการเรียนหาเพื่อนคุยกับเพื่อนแก้เหงา
อืม
ทำธุรกิจต่างๆค่ะแต่ว่าข้อเสียก็เยอะถ้าเราใช้ให้เป็นอ่ะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราค่ะ
ค่ะค่ะ น้องเจนะคะ
ถ้า เอาในด้านของเด็กไทยนะครับ คือใช้เยอะไปมากที่สุดครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เล่น Facebook มากที่สุดตอน
มากที่สุดในโลกใช่
ใช่มากที่สุดในโลกตอนนี้นะครับก็อืมผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเด็กไทยและผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยรุ่นของไทยเป็นคนที่ตามกระแส
อืม
ใช่ซึ่งประเทศอื่นเขาไม่ตามกระแสกันแต่ว่าประเทศไทยตามกระแสทำให้
คือใครเล่นอะไรก็อยากเล่นด้วย
เล่นอยากเล่นตามอยากเล่นตามเขาเรียกว่าแฟชั่น
อืม
ครับผมก็เด็กไทยก็ตามแฟชั่นตามเทรนด์เพื่อเล่น ก็เล่นด้วย
อืม
ไม่เล่นเราจะเชยไม่เล่นเราจะโดนด่า
ต่อไป ask dot com เนี่ยไอ้ไอ้ ask แอปพลิเคชันเนี่ยนะคะถ้าไม่มีคนเล่นก็จะไม่มีคนเล่นอันนี้เล่นตามกันอยากรู้ว่าเป็น
เอฟเอ็ม ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ยังไงเท่านั้นเองใช่ไหม
ถ้าเพื่อนไม่เล่นผมก็ไม่เล่น
อืม
และเพราะว่าตอนนั้นอย่างอย่างที่ผมเคยบอกว่าแต่ก่อนเคยเล่นเพื่อนไม่เล่นผมก็เลิก
แต่เยอะไปหรือเปล่าคะตอนนี้
ถ้าถามว่าตอนนี้เยอะไปไหมเยอะเยอะมากมากๆเลยครับ อย่าง Facebook อย่างเงี้ยเอ่อผมเล่น Facebook ผมเช็ค status วันหนึ่งโพสต์เป็นร้อยๆคน
อืม
ซึ่ง แต่ละโพสต์เขาก็บอกว่าเขาจะไปเที่ยวเขาจะไปอะไรเงี้ยเขาก็จะโพสต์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 แล้วบางคนอย่างเงี้ยครับเขาแบบไม่ทำอะไรกันเลยอะเที่ยวอย่างเดียวเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเที่ยวถ่ายรูปเล่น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 จนบางครั้งผมคิดว่า ทำไมเราใช้ชีวิตกับโซเชียลมากกว่าครอบครัว
ค่ะ
อย่างบางอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปคนเดียว
อืม
เสร็จแล้ว บางครั้งก็ติดพ่อแม่ข้างหลัง
อืม
อ้าว ทำไมพ่อแม่ไม่มาอยู่ในกล้องด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะน้องเจน้องพรีมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดก็คือกรุณา Talk to me ในวันนี้นะคะติดตามรายการของเราได้จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งวันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีและแขกรับเชิญทั้งสองท่านลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ